วันนี้นะครับทาง Gadget มาโชว์นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ โต๊ะฮ็อคกี้นะครับ Hockey Game นะครับ ก็มันจะมีตัว อ่านี้เป็นตู้นะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับพอดีมี ลมด้วยนะครับ ก็ข้างหลังนะครับ ใส่ถ่านนะครับ กี่ก้อนสามหกก้อนนะครับเปิดปุ๊บมีลมนะครับ มีลมเพื่อเราจะได้เล่นในตัว Hockey กันนะครับ อ่า ทีนี้เอาขึ้นมาวางนะครับ เอาตัวที่ยิงด้วย อ่า นี่จะอ่อยให้นะครับ
มันต้องเริ่มไง
ฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
เริ่มให้เมย์อยู่
อ่าอ่า เฮ้ย ไปไหนแล้ววะโอ้แพ้ไปแล้วนะครับ
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือขวานะครับ มือซ้ายรู้สึกว่าอ่อยให้กันไป พอดีผมต่อให้นะครับ ผมใช้มือเดียวนะครับ
เมย์ก็ใช้มือเดียวเปล่า
อุ้ย รุนแรงนะครับ นี่แน่ เฮ้ย อะไรวะ อ่อนดอยจริงๆเลย
เข้าไปแล้ว
เอามาอีกลูก จริงๆมันจะมี score bar นะครับ แต่พอดียังไม่ได้หยิบขึ้นมาใช้นะครับ เพราะอันนี้แค่ทดลองเฉยๆนะครับ อ๋อมานะครับ อันนี้ต่อให้นะครับ ยังไม่นับ ทีแค่ซ้อมๆนะครับ เฮ้ย อะไรวะ
อ่อนวะ
เฮ้ย เมย์เฝ้าประตูอ่ะ ขี้โกงว่ะ
พี่ไม่เป้าเลยไงเหมือน
เฮ้ยใครใครเขาให้เฝ้าประตูก็ไม่มันเนี่ย
ก็เป้าเหมือนกันเปล่าวะ เป้าเหมือนกันเปล่าวะ
เฝ้าประตูก็ไม่หนุกดิ อันนี้นะครับ ก็เป็นโต๊ะฮ็อคกี้นะครับชึบ ทำไมมันยากจังวันนี้ โอ้ เฮ้ย ครึ่งแดนสิแหม ผลักซะแรงเลย น่าเล่นชิ่งนะครับ เล่นชิ่ง
อันนี้ไม่นับดิ
เล่นชิ่งนะครับ
ยังไม่ได้ทำเลยเลย
อ่า
หาหลุดแล้ว
ก็สงสัยว่าข้างล่างฐานหลุดนะครับ พอดีมันยังมันจริงๆมันมีตัวที่แปะฝาข้างล่างนะครับ แต่อันนี้เราเทสให้ดูก็เลยไม่ได้แปะฝานะครับ น่าจะฐานหลุด ฐานหลุดไปจริงๆนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุขณะเล่นนะครับ
เต็มเลยนะ
ก็ตัวนี้ก็สนุกดีนะครับ ไม่ต้องไปเล่นที่ห้างนะครับ ก็ซื้อมาเล่นที่บ้านนะครับ ยิ่งใกล้ปีใหม่นี่ซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่นี่สนุกกันทั้งออฟฟิศแน่นอนนะครับ หรือน้องคนไหนไปเล่นที่โรงเรียนก็เฮฮาน่าดูนะครับ
นี่จะพกไป
ก็สนใจนะครับ หาซื้อได้ที่ gadget macho dot com ครับผม ก็อย่าลืมสับตะไคร้มุมขวาล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม